วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก ในวิหารหลวงประดิษฐานพระพุทธรูปใหญ่5 องค์ หมายถึงพระพุทธเจ้าในกลับปัจจุบัน ซึ่งอุบัติขึ้นแล้ว4 พระองค์ และจะอุบัติขึ้นอีก1 พระองค์ พระประธานตรงกลางเป็นพุทธรูปก่ออิฐปั้นปูน ฝีมือพระเทวารังสรรค์ช่างเอก ของวังหน้า ปั้นขึ้นในรัชกาลที่1 องค์เบื้องซ้ายด้านหน้าคือหลวงพ่อหิน พระประธานเดิมในพระอุโบสถ วัดสลักสมัยอยุธยา ส่วนอีก3 องค์ เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ที่เชิญจากหัวเมืองเหนือ มาบูรณะณวัดพระเชตุพนในรัชกาลที่1แล้วนำพระมาพระราชทานยังวัดมหาธาตุ ศรัทธาปาฏิหาริย์จึงบังเกิด มาน้อมกราบสาธุกันครับ